อาจารย์ครับ ลูกเพจถามว่าเม็ดพริกเปื่อยเน่า มีแมลงแล้วก็หนอนเจาะเนี่ยเกิดจากอะไรครับ และวิธีการรักษายังไงครับผม
ก็เอาหลายอย่างเลยนะพร้อมกันน่ะ ตามภาพ ให้ดูนะครับ ท่านที่ดูอยู่นะครับพริกเนี่ย มันมีปัญหาหลายอย่างก็คืออันที่หนึ่งเลยการปลูกพริกนะ จะต้องย้ายมาปลูกโดยที่มีดินเก่ากลับมาด้วย แล้วก็อย่าให้น้ำเยอะพูดง่ายๆถ้าเราให้น้ำเยอะเกินไปเนี่ยพริกมันจะแพ้น้ำมันไม่ชอบน้ำมันจะเกิดเชื้อราตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไฟทอปธอราอีโบลา เชื้อรานี้จะกินราก แล้วก็จะลามขึ้นมาตามท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็จะมาทำลายทั้งใบทั้งลูก เชื้อไฟทอปธอราอีโบลาตัวนี้ เป็นเชื้อราชั้นต่ำครับ ค้นพบเมื่อประมาณปี 2514 ประมาณนี้ แล้วก็แก้กันมาตลอดปัจจุบันนี้เราแก้ได้แล้ว วิธีการก็คือไปหาเชื้อไตรโคเดอร์มาหรือพร3เอามาใช้เวลาใช้ ผสมน้ำราดโคนหรือว่าผสมน้ำฉีดอย่าลืมครับผมแนะนำให้ เอาตัวนี้ไปด้วย มันชื่อเอฟอสนะครับ เป็นตัวที่ทำให้เชื้อไตรโคเดอร์มาวิ่งได้เร็วขึ้น เพราะเวลาดินแข็งๆหรือว่าดินที่เป็นกรดเนี่ยเชื้อไตรโคเดอร์มามันจะค่อยๆไปมันวิ่งได้ไม่เร็ว นะครับเชื้อไตรโคเดอร์มาถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยสัก 3-5 ซีซีหรือ2 ซีซีแล้วแต่มันจะวิ่งปรูดได้เร็วเลยแล้วเชื้อไตรโคเดอร์มามันจะดำเนินการ กินเชื้อไฟทอปธอร่า อีตัวเชื้อสาเหตุ เห็นไหม แล้วไฟทอปธอร่านี่แหละเป็นตัวที่ทำให้เกิดผลเปื่อยที่พวกเรามีปัญหากันเยอะ บางคนเข้าใจว่าเป็นเพราะแมลงไม่ใช่ครับเชื้อราครับ เขาเรียกว่าโรคแอนแทรคโนสหรือชาวบ้านเรียกว่าโรคกุ้งแห้ง เคยได้ยินนะ โรคกุ้งแห้งแก้ได้โดยการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มา เอ้า โรครากเน่าโคนเน่าให้ดูอาการจะเป็นอย่างนี้ส่งผลไปที่ผลที่ใบด้วย นะครับ เอาละ โรคพริกมีเยอะนะครับ นี่ ลักษณะของมันเนี่ยเหี่ยวตายตั้งแต่ยอดเลย ดังนั้นถ้าใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาแล้วให้เลือกหาปุ๋ยน้ำที่ดีๆเอามาใช้ซึ่งมันมีตัวคู่ของเขาอยู่นะครับคู่กับเอฟอสอันนั้นก็ใช้นิดหน่อย รับรอง พริกที่เป็นอยู่นะครับ จะอาการดีขึ้นเชื้อไฟทอปธอร่าในดินจะตายนะครับแล้วจะเหลือแต่เชื้อไตรโคเดอร์มา แล้วข้อแนะนำหนึ่งห้ามเอายาฆ่าเชื้อราไปฉีดหลังจากที่ใช้ไตรโคเดอร์มาแล้ว เดี๋ยวพระเอกมันจะตายไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะเอาละครับสำหรับคนที่ปลูกพริกฝากเอาไว้ ไม่ต้องคิดอะไรมากไตรโคเดอร์มา 2หาปุ๋ยน้ำเกรด A เกรดดีๆเอามาฟื้นฟู ฝากไว้นะครับโรคนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ลดน้ำอย่าเยอะอย่าฉ่ำอย่าแฉะเพราะรากจะเน่า ครับก็พบกันในโรคต่อๆไปวันนี้โรคพริกเรื่องจิ๊บจิ๊บเอาไปใช้ได้เลยครับ